แปดสามห้า สองขาใหญ่ Stronger ความหนา สองมิลลายเฉพาะตัวหน้าหลังตามนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ ที่แปดสามห้า สองขาใหญ่ Stronger ความหนา สองมิลลายเฉพาะตัวหน้าหลังตามนี้นะครับ หาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ ตัวนี้จะใช้ระยะนะครับ ปุ๊บ สายลิฟต์เลย ปึ๊บ นี่นะครับ ปั๊บโอเคสินค้าช้ำครับ ผ่านครับ แปดสามหกลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเคย้อนมาแล้ว สวยงามครับ อ่ะอีกทีนะครับ ขยับนิดนึงหน้ากล้องเลย ปึ๊บ โอเคครับผ่านครับแปดสามเจ็ดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเครอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับ ผ่านครับ ปีแปดสามแปดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหาที่โล่งกว้างนะครับ โค้งมาครับหน้ากล้องปึ๊บอีกรอบนะครับ จะเลย ย้อนมา ปุ๊บโอเคสวยงามผ่านครับแปดสามเก้าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หน้ากล้องใกล้ๆครับรับโชว์ผ่านครับ แปดสี่ศูนย์นะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับจับรวมๆหาที่โล่งกว้างนะครับตัวนี้ มาแล้ว รับครับ ปุ๊บโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ นะครับหักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งแบบความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหักไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวหมุนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ